เว้าลาวบ่เป็นล่ำเป็นเด้อค่ะเว้าบ่ค่อยได้ค่ะเจ็บกกลิ้นเยอะ <laughs> ซุมเฮาเนาะค่ะเนาะอันชมรมรักสุขภาพจาก ตำบลแคมสนเพนนาวาน่ะเนาะยามมื้อแลงเฮาสิพากันไปซ้อมลำดีใจแห้งนะคะได้ออกจากบ้านจากเฮือนนะคะเนาะแล้วบางทีก็หลายทุ่มเด้อค่ะอันเขาโทรนำบอกว่าปานใดสิกลับบ้านว่าซั่นเนาะหิวข้าวแล้วว่าซั่นเนาะอันทางบ้านก็ได้นะพวกเฮาก็เป็นคน ที่ว่ามักม่วนนะคะ มักม่วนบ่ได้มักน้อยเดียวนะคะมักหลายหลายค่ะเขาเอิ้นว่าโตตึงว่าซั่นบ่ซะตึงธรรมดานะตึงมากว่าซั่น อันตึงนั่นขาค่ะกับหูค่ะเอิ้นบ่ได้ยินดอกค่ะเออเอิ้นจำใดซ้ำหนึ่งนี่เซย ค่ะเอิ้นข้างหลังนี่แล้วเลยนะคะบ่บ่ได้ยินนะ ไปแต่ละหม่องนะคะเนาะถ้าขาดหมู่เฮานะคะสิบ่เป็นงานปานใดนะคะเนาะเพราะว่าหมู่เฮานี่เป็นคนมักม่วนอยู่อยู่บ้านมีตำแหน่งหยังคะ โอ้เป็นเป็นผู้บังคับบัญชาการผู้เด้อนี่บ่ได้ธรรมดา นะเป็นผู้จัดการอีกนะคะ ผู้ จัดการซูเนียลว่าซั่นนั่นว่า โอ้ยเว้าแล้วก็หัวขวัญเจ้าของนะคะเนาะ โอ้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 ย โอ้ย โอ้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 ย ละนะ โอ้ยคือมาเสียงแหบแต่เนาะหมอลำก็ได้นะคะเนาะบ่ได้พักได้พรว่าซั่น งานหลายนะคะลางเทื่อก็ไปหักข้าวโพด ปลูกดอกไม้ไปเฮ็ดปูนก็มีไปถางป่าโอ้ยงานบ่อึดบ่อยากนะคะเนาะ <laughs> เออ